บทที่ 11 นะคะ พระไตรปิฎกและพุทธศาสนาสุภาษิตค่ะ เรามาดูกันก่อนเลยนะคะ การสังคายนาพระธรรมวินัยค่ะ ก็ทำให้เกิดพระไตรปิฎกอย่างในปัจจุบันนะคะ ก็คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ การเผยแผ่พระไตรปิฎกนะคะ อยู่ที่หน้า 178 ค่ะ หลังจากการสังคายนาครั้งที่ 1 นะคะ พระอรหันตสาวกเนี่ยก็ได้มอบพระวินัยปิฎกให้พระอุบาลีนะคะ ไปบอกลูกศิษย์ให้สืบต่อกันมา มอบพระสุตตันตปิฎกให้พระอานนท์เนี่ยไปบอกลูกศิษย์ให้สืบต่อนะคะ ต่อมาค่ะการสืบทอดพระธรรมวินัยนะคะ โดยการท่องจำสืบต่อกันมาเนี่ยเราเรียกว่ามุขปาฐะนะคะ ท่องจำสั่งสอนกันปากต่อปากเป็นลำดับ ต่อมาค่ะจนถึงการสังคายนาครั้งที่ 5 นะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่มีการจารึกพระไตรปิฎกเป็นลายลักษณ์อักษรบนใบลานนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 1 ค่ะ เราก็มีพระไตรปิฎกนะคะ เราเรียกว่าไตรปิฎกฉบับทองค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 5 เราจะเรียกว่าฉบับพิมพ์นะคะ แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่ 7 ค่ะ เราจะเรียกพระไตรปิฎกว่าฉบับสยามรัฐนะคะ มีตาช้างเป็นเครื่องหมายนะคะ ประเทศไทยนะคะ มีพระไตรปิฎกฉบับจารึกบนแผ่นหินอ่อนจำนวน 1,418 แผ่น ประดิษฐานไว้ในมหาวิหารบริเวณพุทธมณฑลและมีพระไตรปิฎกฉบับคอมพิวเตอร์นะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลีที่ได้แปลเป็นไทยเนี่ยมี 4 ฉบับนะคะ 1 ค่ะไตรปิฎกฉบับหลวง 2 ค่ะพระไตรปิฎกฉบับสังคายนา 3 ค่ะไตรปิฎกฉบับแปลพร้อมทั้งอรรถกถา แล้วก็ 4 ค่ะพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะ คุณค่าของพระไตรปิฎกบ้างค่ะ ที่เก็บรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้า แบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ 1 พระวินัยปิฎกค่ะ ก็คือวินัยของศีลภิกษุภิกษุณีนะคะ 2 สุตตันตปิฎกหรืออีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่าพระสูตรค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวคำสอนของพระพุทธเจ้า มีเหตุการณ์ชาดกเรื่องราวเป็นองค์ประกอบ 3 ค่ะพระอภิธรรมปิฎกนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาหลักธรรมขั้นสูง หลักธรรมยากๆหลักธรรมล้วนๆนะคะ ความสำคัญของพระไตรปิฎกคืออะไรนะคะ เป็นคัมภีร์ชั้นต้นของพระพุทธศาสนา เป็นหลักฐานอ้างอิง เป็นพระพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้า เป็นมาตรฐานสำหรับตรวจสอบคำสอนในพระพุทธศาสนานะคะ เด็กๆก็สามารถเปิดพระไตรปิฎกเนี่ยตรวจสอบได้ ลำดับชั้นของคัมภีร์ศาสนาค่ะ 1 พระไตรปิฎกนะคะ เป็นคัมภีร์ลำดับแรก 2 ค่ะอรรถกถาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายพระไตรปิฎกคำศัพท์ต่างๆ เริ่มตั้งแต่พระวินัย พระสูตร และก็พระอภิธรรมค่ะ 3 ค่ะฎีกานะคะคัมภีร์ที่อธิบายอรรถกถาให้ชัดแจ้งอีกอย่างหนึ่ง 4 ค่ะปกรณ์วิเศษนะคะ เขียนขึ้นโดยวิธีตั้งประเด็นอธิบายหลักธรรมสำคัญ 5 ค่ะสัทธาวิเศษนะคะ อันนี้จะเป็นคัมภีร์ไวยากรณ์ของภาษาบาลีค่ะ ต่อมานะคะหน่วยที่2ค่ะพุทธศาสนาสุภาษิตค่ะข้อที่1นะคะเขาบอกว่าจิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ค่ะจิตคือ ธรรมชาติที่คิดนะคะมักใช้คำว่าใจโดยปกติเนี่ยจิตใจก็ย่อมจะคิดทั้งคิดดีและก็คิดชั่วเราก็ต้องฝึกจิตนะคะให้คิดในสิ่งที่ดีค่ะ2ค่ะณอุจจาวจังปันทิตาทัศยันติบัณฑิตย่อมไม่แสดงอาการขึ้นขึ้นลงลงนะคะในทางศาสนาพุทธเนี่ยค่ะบัณฑิตจะหมายถึงผู้ที่ฉลาดในการเลือกถือเอาประโยชน์นะคะก็คือพูดง่ายๆว่าเลือกแต่เฉพาะสิ่งที่ดีเท่านั้นเองนะคะในทางศาสนาเนี่ยเขาบอกว่าบัณฑิตเนี่ยย่อมไม่แสดงอาการต่อโลกธรรมที่ไม่น่าปรารถนาหรือที่น่าปรารถนาเช่นมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศบัณฑิตก็ต้องเป็นยังไงคะเก็บอารมณ์นะคะสามารถรักษาจิตใจให้อยู่อย่างสงบดำรงชีวิตอยู่ท่ามกลางโลกธรรมที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้ให้อยู่เป็นปกติสุขค่ะ3ค่ะนัตถิโลเกอนินทิโตค่ะคนที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกแปลว่าอะไรคะทุกคนในโลกนี้ค่ะย่อมต้องโดนนินทานะคะผู้ที่ไม่โดนนินทาเนี่ยไม่มีก็สอนให้วางใจเป็นอุเบกขานะคะ ข้อที่4ค่ะโกทังมัตตวาสุขขังเสติฆ่าความโกรธได้ย่อมเป็นสุขเพราะว่าความโกรธเนี่ยเป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองหรือทำให้จิตเราเศร้าหมองนะคะ ก็เลยต้องละความโกรธนะคะข้อที่5ค่ะปฏิรูปกาลีทุรวาอัฏฐาตาวินทเตทนังคนขยันเอาการเอางานกระทำเหมาะสมย่อมหาทรัพย์ได้ค่ะเรามาดูคำความหมายทีละอย่างก่อนเลยนะคะคนขยันค่ะหมายถึงคนพูดถึงพร้อมด้วยความหมั่นนะคะก็คือพูดง่ายๆมีความเพียรเอาการเอางานค่ะตั้งใจขยันขันแข็งกระทำเหมาะสมหมายความว่ายังไงเอ่ยทำพอเหมาะพอดีกับลักษณะของงานที่ทำนะคะทรัพย์เนี่ยเป็นเป้าหมายของชีวิตค่ะเพราะดำเนินชีวิตของมนุษย์เนี่ยก็ต้องใช้ปัจจัย4นะคะซึ่งก็ต้องใช้ทรัพย์เนี่ยนะคะถึงจะอยู่ได้ ข้อที่7ค่ะ สันตัตถีปรมังทนังค่ะความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งนะคะสันโดษมี3อย่างค่ะยถาลาภสันโดษยินดีตามที่ได้ยถาพลสันโดษยินดีตามกำลังของตนนะคะ3ค่ะยถาสารุปสันโดษยินดีตามอะไรคะสมควรพอใจตามที่สมควรแก่ภาวะฐานะของตนนะคะ ที่ว่าสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งหมายถึงเป็นทรัพย์ภายในค่ะไม่ใช่ทรัพย์ภายนอกนะคะเพราะสันโดษเนี่ยเป็นคุณธรรมที่ทำให้เราเนี่ยไม่โลภ ข้อที่8ค่ะอินาทานังทุกขังโลเกการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกหนี้เนี่ยเป็นภาระผูกพันเพราะเราต้องใช้คืนเจ้าหนี้ใช่ไหมคะการเป็นหนี้เนี่ยก็มีสาเหตุมาจากการใช้จ่ายเงินเกินตัวค่ะหรือบางทีเนี่ยอาจจะเอาเงินไปซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็น วิธีการที่ไม่ให้เราเป็นหนี้นะคะควบคุมจิตใจของตนค่ะอย่าให้เกิดความอยากจนต้องกู้ยืมนะคะ พระพุทธเจ้านะคะทรงสอนว่าสุขของผู้ครองเรือนมี4อย่างค่ะสุขที่เกิดจากการมีทรัพย์เกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์การไม่เป็นหนี้และก็เกิดจากการงานที่ปราศจากโทษประกอบอาชีพที่สุจริตนั่นเอง ข้อที่9ค่ะราชามุขังมนุษย์สานังพระราชาเป็นประมุขของประชาชน คำว่าราชานะคะแปลว่าผู้ทำให้ประชาชนพอใจค่ะหมายถึงผู้ปกครองรัฐหรือประเทศนะคะ เด็กๆสามารถศึกษาเรื่องเหตุการณ์ต่างๆได้นะคะตัวอย่างเหตุการณ์ในหน้า194ค่ะถึงหน้า195 96เลย196แล้วค่ะข้อที่10สตินะคะโลกัตมิชาคาโลค่ะสติเป็นเครื่องตื่นในโลกสติคือความระลึกได้นะคะถ้ามาคู่กับสัมปชัญญะเนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่อการศึกษาเล่าเรียนนะคะ11ค่ะนัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าสงบไม่มีสันติที่แปลว่าสงบนะคะมันก็จะเป็นคำพ้องค่ะความหมายเหมือนกับคำว่านิพพานนะคะก็คือสามารถดับกิเลสและก็ทุกข์ต่างๆได้ พระพุทธเจ้านะคะได้เสด็จไปในงานมงคลสมรสของหนุ่มสาวชาวเมืองสาวัตถีค่ะได้ทรงประทานโอวาทแก่คู่บ่าวสาวดังนี้1นัตถิราคะสโมอัคคิไม่มีไฟใดเสมอด้วยราคะนะคะก็คือสอนไม่ให้นอกใจกันนะคะ2ค่ะนัตถิ โทสะสโมกะลินะคะไม่มีโทษใดเสมอด้วยโทสะนะคะ ข้อ3ค่ะ นัตถิขันธสมาทุกขาไม่มีทุกข์ใดเสมอด้วยเบญจขันธ์นะคะหมายความว่าคู่สมรสเนี่ยจะต้องทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวและคนที่เกี่ยวข้อง4ค่ะนัตถิสันติปรังสุขขังไม่มีสุขใดยิ่งกว่าความสงบ หมายความว่าถ้ามีความสงบเป็นฐานอยู่แล้วเนี่ยถึงจะมีทุกข์อะไรเข้ามาแทรกเนี่ยทุกคนก็สามารถดำรงตนอยู่ได้ สุดท้ายค่ะข้อที่12นะคะนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งค่ะ เช้าวันหนึ่งนะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จไปที่เมืองอาวีค่ะพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จำนวนมากมีประชาชนทำบุญตักบาตรเมื่อพระพุทธองค์เสวยพระกายอาหารเสด็จเสร็จนะคะก็ประทับนิ่งไม่ทรงแสดงธรรมเพราะทรงรอชายเข็นใจคนหนึ่งเมื่อชายคนนั้นมานะคะจึงรับสั่งให้จัดอาหารมาเลี้ยงนะคะเหตุการณ์นี้สร้างความประหลาดใจแก่คนทั้งหลายว่าทำไมต้องรอคอยคนคนเดียวนะคะพระพุทธเจ้าทรงชี้แจงว่าพระองค์เนี่ยเสด็จมาเมืองอาฬวีนี้ก็เพื่อจะโปรดชายผู้นี้แหละและที่เขามาช้าเพราะโคของเขาหายเขาเที่ยวตามหาโคจนหิวมากนะคะตรัสสอนภิกษุว่าความหิวเนี่ยเป็นโรคอย่างยิ่งสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์และนิพพานเป็นสุขค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหน่วยที่3ค่ะพระสงฆ์